ตอนนี้ผมมี เป็น voice recorder ความเป็นจริงก็แล้วแต่จะเรียกนะ อันนี้ก็เป็น dictaphone ก็ได้ หรือว่า voice recorder ก็ได้ คือผมชอบตอนหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าทำคอนเทนต์เยอะ แล้วก็พยายามหาแนวทางในการที่จะทำให้เสียงออกมาชัดเจนนะ ในแง่ของความสะดวกเนี่ย wireless mic เนี่ย ใช้การได้ดีนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนี้ก็เผื่อในหลายแนวทางในกรณีที่ wireless mic อาจจะทำแล้ว สัญญาณ drop เนี่ยนะฮะ ก็เลย ลองดูว่า <laughs> ทีนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้เป็น Sony TX หกหกศูนย์ ด้านขวามือนะ Sony TX หกหกศูนย์ ด้านซ้ายมือเนี่ย มีเช่น มีเช่นความแตกต่างคือราคา นี่ราคาจะแพง ประมาณ สี่พัน บาท นี่ก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะ ก็ ผมก็พยายามดูว่าจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะคุณภาพของเสียงนะ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้ชมนะฮะว่าเสียงเป็นยังไง คือตอนนี้พูดนะฮะ แล้วก็เสียงเนี่ย มาจากไมโครโฟนของ คอมพิวเตอร์นะฮะ นี่ที่ท่านได้ยินนะแต่ว่าจะให้ดูว่า หลังจากที่ผม transfer เสียงเนี่ยไปสู่ คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เสียงของทั้งสองอันเนี่ย อันไหนจะดีกว่าเนี่ย น่าคิดทีเดียวครับ ตอนนี้ผมมี เป็น voice recorder ความเป็นจริงก็แล้วแต่จะเรียกนะ อันนี้ก็เป็น dictaphone ก็ได้ หรือว่า voice recorder ก็ได้ คือผมชอบตอนหลังๆเนี่ย เนื่องจากว่าทำคอนเทนต์เยอะ แล้วก็พยายามหาแนวทางในการที่จะทำให้เสียงออกมาชัดเจนนะ ในแง่ของความสะดวกเนี่ย wireless mic เนี่ย ใช้การได้ดีนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนี้ก็เผื่อในหลายแนวทางในกรณีที่ wireless mic อาจจะทำแล้ว สัญญาณ drop เนี่ยนะฮะ ก็เลย ลองดูว่า <laughs> ทีนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้เป็น Sony TX หกหกศูนย์ ด้านขวามือนะ Sony TX หกหกศูนย์ ด้านซ้ายมือเนี่ย มีเช่น มีเช่นความแตกต่างคือราคา นี่ราคาจะแพง ประมาณ สี่พัน บาท นี่ก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะ ก็ ผมก็พยายามดูว่า จะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะคุณภาพของเสียงนะ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้ชมนะฮะว่าเสียงเป็นยังไง คือตอนนี้พูดนะฮะ แล้วก็เสียงเนี่ย มาจากไมโครโฟนของ คอมพิวเตอร์นะฮะ นี่ที่ท่านได้ยินนะ แต่ว่าจะให้ดูว่า หลังจากที่ผม transfer เสียงเนี่ยไปสู่ คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เสียงของทั้งสองอันเนี่ย อันไหนจะดีกว่าเนี่ย น่าคิดทีเดียวครับ ตอนนี้ผมมี เป็น voice recorder ความเป็นจริงก็แล้วแต่จะเรียกนะ อันนี้ก็เป็น dictaphone ก็ได้ หรือว่า voice recorder ก็ได้ คือผมชอบตอนหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าทำคอนเทนต์เยอะ แล้วก็พยายามหาแนวทางในการที่จะทำให้เสียงออกมาชัดเจนนะ ในแง่ของความสะดวกเนี่ย wireless mic เนี่ย ใช้การได้ดีนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนี้ก็เผื่อในหลายแนวทางในกรณีที่ wireless mic อาจจะทำแล้ว สัญญาณ drop เนี่ยนะฮะ ก็เลย ลองดูว่า <laughs> เนี่ยทีนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้เป็น Sony TX หกหกศูนย์ ด้านขวามือนะ Sony TX หกหกศูนย์ ด้านซ้ายมือเนี่ย มีเช่น มีเช่นความแตกต่างคือราคา นี่ราคาจะแพง ประมาณ สี่พัน บาท นี่ก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะฮะ ก็ ผมก็พยายามดูว่าจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะคุณภาพของเสียงนะ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้ชมนะฮะว่าเสียงเป็นยังไง คือตอนนี้พูดนะฮะ แล้วก็เสียงเนี่ย มาจากไมโครโฟนของ คอมพิวเตอร์นะฮะ นี่ที่ท่านได้ยินนะ แต่ว่าจะให้ดูว่า หลังจากที่ผม transfer เสียงเนี่ยไปสู่ คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เสียงของทั้งสองอันเนี่ย อันไหนจะดีกว่าเนี่ย น่าคิดทีเดียวครับ